สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสล่าสุดกันดีกว่า เป็นเกมที่ เจ็ด ครับ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่สตาร์บุกครับเปิดบ้านแพ้ให้กับโอลิมปิกลียง สองสาม อองเช่เสมอกับ เอฟ ซี เมตไป หนึ่งหนึ่ง โมนาโกก็เปิดบ้านเสมอกับมงปริเย่ หนึ่งหนึ่ง น้องเปิดบ้านเอาชนะแบรส สามหนึ่ง แซงเอเตียนแพ้คาบ้านให้กับนีส หนึ่งสาม แล้วก็ลิวครับเปิดบ้านถล่มลองไป สี่ศูนย์นั่นเลยทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นลิวครับ เก็บไปทั้งหมด สิบเจ็ด คะแนน อันดับสองเป็นแชมป์เก่าปารีสแซงต์แชร์แมง สิบห้า คะแนน อันดับสามแลนมี สิบห้า คะแนน อันดับสี่นีส สิบสาม คะแนน อันดับห้าลองน้องใหม่ครับมี สิบสาม คะแนน อันดับหกมักเซย สิบสอง คะแนน อันดับเจ็ดมงปริเย่ สิบเอ็ด คะแนน อันดับแปดโมนาโก สิบเอ็ด คะแนน อันดับเก้าโอลิมปิกลียงมี สิบ คะแนน แล้วก็อันดับสิบแซงเอเตียนมี สิบ คะแนนเช่นกันต่อกันที่อันดับ สิบเอ็ด ตอนนี้เป็นอองเช่มี สิบ คะแนน อันดับ สิบสอง บอกโด เก้า คะแนน อันดับ สิบสาม แบรดมี เก้า คะแนนเช่นกัน อันดับ สิบสี่ เป็น เอฟ ซี เมตครับ แปด คะแนน อันดับ สิบห้า น้อง แปด คะแนน อันดับ สิบหก นีม แปด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ลอริยง เจ็ด คะแนน อันดับ สิบแปด สตาร์บุก แปด เอ้ย สาม คะแนนนะฮะ อันดับ สิบเก้า แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ บ๊วยกับลองบ๊วยเนี่ยมีทีมละ สอง คะแนน นั่นคือแรงกับดีชงนั่นเองมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นอิบราฮิมาเนียงของ เอฟ ซี เมตที่ซัดไป หก ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์แม่นสุดมี สาม คนฮะ เกตันลาบอส ฟอลองโตแวง แล้วก็โจนาธานแบมบ้าที่จ่ายให้เพื่อนทำประตูไปแล้วคนละ สี่ ลูก เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมลีกเอิงเกมต่อไปเป็นเกมที่ แปด ครับ ในสุดสัปดาห์หน้าเริ่มกันที่คืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม แลนเปิดบ้านเจออองเช่ ดึกๆคืนวันเสาร์ก็จะมีลอริยงเจอกับมักเซย แล้วก็ปารีสพบดีชงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ลองเจอน้อง บอกโดพบกับนีม แบรสพบสตาร์บู เอฟ ซี เมตเปิดบ้านเจอไซเงเตียน มงปริเย่พบกับแลง นีสเปิดบ้านเจอลิว แล้วก็ปิดท้ายด้วยลียงพบกับทางโมนาโก